เป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับคุณผู้ชมล่าสุดนั้นสาวไทยเราเป็นชาติแรกของโลกที่ล้างคำสาปโกยกำไร แปดพันสี่ร้อย ล้านกับการเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่พีคกว่านั้นอีกครับคือฝั่งของเวียดนามหลังจากพวกเขาตกรอบไปกลายเป็นว่าโค้ชของเวียดนามเองออกมาโทษไทยเราครับบอกว่าจัดให้อยู่สายแข็งเกินไปก็เลยทำให้ตกรอบแม่คำนี้จุกเต็มๆเลยสำหรับไทยเรานะครับทั้งที่มันไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่าสู้ชาติอื่นไม่ได้แล้วมาโทษไทยแบบนี้เขาเรียกว่าแพ้แล้วผ่านและยังมีปิดท้ายอีกเรื่องนึงครับก็เป็นกาบี้ซุปตาทีมชาติบราซิลออกมาโพสต์ขอบคุณสาวไทยเราว่ายิ่งกว่าอยู่บ้านอีกกับการถูกต้อนรับอย่างอบอุ่นและก็อยากมาทุกปีเลยโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครับที่มีหลากหลายเรื่องราวเลยที่จะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันเดี๋ยวเรามาพูดถึงฝั่งของเวียดนามก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าตกรอบไปแล้วยังไม่วายมาโทษไทยมาเบี่ยงเบนประเด็นอีกต่างหากซึ่งล่าสุดครับมีการสัมภาษณ์โค้ชเวียดนามจากสื่อของเวียดนามเองหลังจากจบเกมที่พวกเขานั้นไปแพ้เคนยาสามต่อศูนย์เซตแบบที่โดนปั่นหัวครับเพราะมีการอุ่นเครื่องกับเคนยาเนี่ยก่อนที่จะแข่งขันรายการนี้ด้วยซึ่งมันไม่มีชาติไหนทำเลยครับที่จะมาอุ่นเครื่องกับทีมที่เราจะต้องเจอในรอบแบ่งกลุ่มกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแต่เวียดนามทำแล้วกลายเป็นว่าเวียดนามเกมนั้นเนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะเคนยาได้แต่ฝั่งของเคนยาเก็บทุกรายละเอียดในเรื่องของวิธีการเล่นครับพอมาเจอกันในแมตช์การแข่งขันที่มันนับ ranking นับคะแนนจริงๆกลายเป็นว่าเวียดนามตายอย่างเขียดเลยครับโดนเคนยาจัดหนักเก็บเอาเก็บเอาก็เลยแพ้ไปสามต่อศูนย์เซตซึ่งการชนะเวียดนามทำให้เคนยาพังงาดขึ้นไปเป็นอันดับ ยี่สิบเอ็ด แซงเวียดนามไปเลยส่วนเวียดนามเองครับแข่งขันชิงแชมป์โลกคะแนนลบเป็นว่าเล่นเลยครับโดยเฉพาะเกมกับเคนยาเนี่ยลบไป สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็เกมเยอรมนีลบไป หกจุดสองหก ทำให้ตกมาอยู่อันดับ ยี่สิบแปด ของโลกครับจากเดิมเนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลกเสียหายอย่างหนักและสิ่งที่มันทำให้หัวร้อนตามๆกันครับก็คือโค้ชเวียดนามให้สัมภาษณ์หลังจบเกมบอกว่าเวียดนามเนี่ยโชคร้ายที่อยู่ในกลุ่มที่แข็งไม่เหมือนกับไทยเราที่อยู่ในกลุ่มที่ง่ายดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่ไทยนั้นจะผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ไปได้โอ้โหบอกว่าไทยเราอยู่ในกลุ่มที่อ่อนนะครับเวียดนามก็ถามว่าแข็งขนาดนั้นไหมมันก็พอสูสีคู่คี่กันได้นะครับขนาดเคนยาเนี่ยอุ่นเครื่องยังชนะมาแล้วแต่ฟอร์มไม่ดีมาโทษปี่โทษกลองโทษปี่โทษกลองไม่พอมาโทษสาวไทยเราด้วยว่าอยู่ในกลุ่มที่อ่อนกว่าและก็ทาง เอฟ ไอ วี บี ครับมีการจัดอันดับล่าสุดของอันดับ สิบเจ็ด ถึงอันดับ สามสิบสอง ที่ตกรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วนะครับก็กลายเป็นว่าเวียดนามครับอายอย่างแรกไม่พอที่แพ้เคนยานะมาอายอย่างที่สองก็คือจบอันดับที่ สามสิบเอ็ด ของโลกชนะเพียงแค่แคเมรูนชาติเดียวเท่านั้นนะครับโอ้โหถ้าเกิดไปได้หนึ่งเซตเนี่ยผมคิดว่า ก็น่าจะจบอันดับสามสิบสองของโลกได้เลยจบรองบ๊วยของโลกในการแข่งขันครั้งนี้เรียกว่าตายยังเกียรติรอบที่สองครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันก่อนอันดับสิบเจ็ดของโลกนั้นเป็นยูเครนครับอันดับสิบแปดเป็นสเปนสิบเก้าสวีเดนยี่สิบเคนยายี่สิบเอ็ดเป็นกรีซครับยี่สิบสองอาร์เจนตินายี่สิบสามคิวบายี่สิบสี่เม็กซิโกยี่สิบห้าเช็กเกียยี่สิบหกโคลอมเบียยี่สิบเจ็ดบัลแกเรียยี่สิบแปดเปอร์โตริโกยี่สิบเก้าอียิปต์สามสิบสโลวาเกียสามสิบเอ็ดเวียดนามสามสิบสองแคเมรูนนี่เป็นชาติที่ตกรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วนะครับส่วนอีกสิบหกชาติเนี่ยก็ต้องรอทัวร์นาเมนต์การแข่งขันต่อไปโดยสาวไทยเราสามารถผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้แบบสวยๆงามๆครับด้วยการที่ชนะสองเกมแพ้สาม สอง หนึ่งเกมเก็บไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคะแนนเต็มครับเท่ากับเนเธอร์แลนด์แต่ว่าเราเป็นอันดับสองของตารางก็เลยทำให้โคจรมาพบกับทีมชาติญี่ปุ่นครับที่เพิ่งเอาชนะเซอร์เบียมาได้มาได้แบบมันมาสามต่อหนึ่งเซตญี่ปุ่นก็เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของตารางครับมาโคจรเจอกับไทยเกมนี้ดุเดือดและก็น่าจะเป็นเกมล้างตาของสาวไทยเราที่เจอกันมาก่อนหน้านี้ในการแข่งขันเนชั่นลีกครับเราชนะไปก่อนสองต่อศูนย์เซตแต่ว่าปิดเกมไม่ได้ก็เลยแพ้ไปสามต่อสองแต่ว่าเกมนี้เชื่อเหลือเกินว่าสาวไทยเรามีฟอร์มที่ดีมากขึ้นอย่างแน่นอนเพราะล่าสุดมีรายงานออกมาครับว่าตั๋ววอลเลย์บอลหญิงไทยเจอกับญี่ปุ่นนั้นหมดเกลี้ยงทุกที่นั่งเลยครับไม่มีแม้แต่ที่ยืนนั่งเต็มกันไปหมดเนื่องจากกระแสดี fever มากๆเจอกับญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นสาวไทยเราที่ทำเซอร์ไพรส์โลกก็ได้เนื่องจากรู้ไส้รู้ไตกันดีมากๆในการแข่งขันวอลเลย์บอลในเอเชียนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครับแต่หลังจากนี้เนี่ยเรามาอัปเดตในเรื่องบรรยากาศหลังจบเกมกันบ้างโดยที่ซุปตาบราซิลครับออกมาโพสต์ซึ้งใจเลยขอบคุณแฟนชาวไทยเราครับที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากให้การต้อนรับแบบอบอุ่นพร้อมเป้าหมายลุยศึกชิงแชมป์โลกรอบสิบหกทีมกาบี้นะครับย้ำอีกครั้งว่ากาบี้มาทีไรก็ขอบคุณไทยทุกครั้งไปซึ่งกาบี้เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีแฟนคลับชาวไทยติดตามเนี่ยและก็ชื่นชอบเป็นจำนวนมากเลยนะครับล่าสุดมีการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวครับพร้อมกับแนบรูปภาพที่มีการจับมือแฟนกีฬาชาวไทยเราและก็ได้รับของขวัญเป็นจำนวนมากซึ่งมีการโพสต์ขอบคุณนะครับบอกว่าเชียงใหม่ประเทศไทยเนี่ยเป็นชาวบราซิเลียนเป็นแฟนกีฬาอย่างแท้จริงฉันเองก็รู้ว่าวอลเลย์บอลมีคุณค่ามากเพียงใดในประเทศไทยทุกครั้งที่มาเยือนดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยจะยิ่งใหญ่และก็พิเศษยิ่งขึ้นขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณมอบให้ในช่วงเวลานี้ฉันไม่ได้พูดถึงของขวัญที่จับต้องได้แต่หมายถึงสายตาอ้อมกอดรอยยิ้มการจับมือและความรักทั้งหมดที่ทีมชาติบราซิลได้รับเพราะลึกๆแล้วเนี่ยนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยขอบคุณอย่างมากตอนนี้เรากำลังก้าวไปสู่จุดหมายใหม่พร้อมกับความท้าทายใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้าและก็จะนำสิ่งที่ดีที่สุดของพวกคุณไปกับเราด้วยนี่แหละครับอันนี้เป็นการโพสต์ขอบคุณของกาบี้ซุปตาทีมชาติบราซิลนะครับออกมาขอบคุณแบบโอ้โหผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเลยนะซึ่งมีผู้ติดตามเนี่ยหลายล้านคนมันก็ยิ่งทำให้การจัดวอลเลย์บอลสาวในเรา fever ขึ้นไปอีกนะครับยิ่ง fever อยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่ง fever ยิ่งขึ้นโดยบราซิลก็ผ่านเข้ารอบสิบหกทีมได้เหมือนกันนะครับจะไปเจอกับโดมินิกันก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีเลยว่าจัดการแข่งขันที่ไทยแล้วนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยเขามีความสุขมากโดยเฉพาะเรื่องราวล่าสุดที่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับก็น่าจะยิ่งใจฟูไปกันใหญ่เพราะสาวไทยเราประเทศไทยเราสามารถล้างคำสาปได้สำเร็จ กับการจัดมหกรรมกีฬาระดับโลกแล้วขาดทุนจากเนชั่นลีกสู่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ซึ่งก็มีการโกยรายได้ที่จัดงานผ่านมาเนี่ย แปดพันสี่ร้อย ล้านบาท เพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นจากต้นทุนการจัดงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท แถมก็ได้ยอดคนดูออนไลน์ทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน โอ้โห นี่มันเยอะมากๆนะครับ คือการได้ แปดพัน ล้านเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทางการท่องเที่ยวคาดการไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็คุ้มจัดยังไงมันก็คุ้ม แล้วล่าสุดมีการเปิดเผยออกมากับเศรษฐกิจทั้ง สี่ จังหวัดนะครับที่มีมูลค่าเศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศไทยเนี่ยรวมแล้ว แปดพันสี่ร้อย ล้านบาท ครอบคลุมหลากหลายมิติเลย ทั้งรายได้จากการท่องเที่ยวการจ้างงานรายได้จากทางภาษีแล้วก็การใช้จ่ายทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งมูลค่าทางเศรษฐกิจนี้ครับแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็เป็นมูลค่าด้านการประชาสัมพันธ์ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทจากผู้ชมถ่ายทอดสดผู้ชมย้อนหลังผ่านโซเชียลมีเดียซึ่งคาดว่ามีมากถึง หนึ่งจุดสาม พันล้านคน แล้วก็ยังรวมถึงจำนวนผู้เข้าถึงสื่อประชาสัมพันธ์เนี่ยสูงถึง เก้าพัน ล้านครั้ง เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ รายได้ที่สองครับก็เป็นมูลค่าจากการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยสร้างรายได้มากกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท และก็มูลค่าที่สามครับก็เป็นเศรษฐกิจโดยรวมจากกิจกรรมในพื้นที่และก็การใช้จ่ายต่างๆเนี่ยคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านบาท แล้วนอกจากการที่เราได้กำไรมากมายมหาศาลขนาดนี้นะครับทางฝั่งไทยของเราก็ยังมีการจัดแคมเปญพิเศษโดยเปิดให้ผู้ถือบัตรเข้าชมการแข่งขันนั้นสามารถใช้บัตรดังกล่าวเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ได้ฟรีเลยก็เรียกว่าการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของกีฬาแล้วครับแต่ว่านี่คือเวทีที่แสดงให้เห็นถึงพลังของมิตรภาพและก็ความร่วมมือระหว่างประเทศและศักยภาพของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในไทยอย่างแท้จริงก็ไม่แปลกใจที่ทั้งจีนไต้หวันเอยเวียดนามอินโดเนี่ยอยากที่จะจัดชิงแชมป์โลกครั้งนี้เพราะมันมีมูลค่ามหาศาลมากนะครับแล้วสาวในเราเนี่ยก็น่าจะเป็นชาติเบอร์ต้นๆของโลกเลยนะที่จัดงานมาแล้วไม่มีการขาดทุนแต่อย่างใดครับอย่างในเนชั่นลีกเนี่ยเราก็ได้กำไรมาเกือบ หนึ่งพัน ล้านนะลงทุนไปแค่หนึ่งร้อยล้านบาทแล้วครั้งนี้ลงทุนไป หนึ่งพัน ล้านได้กำไรมาถึง แปดพันสี่ร้อย ล้านบาทแล้วมันเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นนะครับยังมีอีกเยอะโดยเฉพาะรอบชิงรอบสี่ทีมรอบแปดทีมเนี่ยอาจจะตีมูลค่าได้ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทเลยก็ได้ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้แล้วอีกหนึ่งข้อมูลครับที่ยืนยันออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นก็เป็นเว็บไซต์ Agoda ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่านานาชาตินั้นกล้าเที่ยวไทยมากขึ้นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกโดยนักเดินทางนั้นให้ความสนใจเพิ่มขึ้นสองจากทั้งหมดสี่จังหวัดเนี่ยได้แก่โคราชและก็ภูเก็ตซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ด้วยโดยสนามโคราชครับนักเดินทางสามประเทศแรกที่ให้ความสนใจเดินทางสู่จังหวัดในช่วงการแข่งขันมากที่สุดเนี่ยก็ได้แก่เกาหลีใต้ญี่ปุ่นและก็มาเลเซียซึ่งแม้ว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันปีนี้ก็ตามครับแต่ว่าความสนใจก็ยังเพิ่มสูงขึ้นคาดว่าเป็นผลมาจากการแข่งขันที่น่าประทับใจในปี สองพัน ห้าหกห้า เกาหลีใต้เองก็ยังเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตมากที่สุดในช่วงการแข่งขันอีกด้วยโดยมีการเพิ่มขึ้นเนี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับช่วงเวลาดังกล่าวของปีที่ผ่านมาขณะเดียวกันครับนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียและก็ญี่ปุ่นก็เป็นชาติที่สนใจเดินทางมายังภูเก็ตเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนี่แหละครับเป็นเครื่องยืนยันการันตีว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้ของเรามันสุดยอดมันเป็นแบบที่โลกตะลึงได้เลยว่าเราไม่มีการขาดทุนแล้วบรรยากาศต่างๆนานาเนี่ยมันเหมาะเจาะลงล็อกหมดเลยไม่งั้นทาง เอฟ ไอ บี ไม่ยื่นข้อเสนอมาให้เราตัดสินใจแบบนี้แน่นอนนะครับคือมีหลายชาติที่ยื่นข้อเสนอการเป็นเจ้าภาพมาแต่ เอฟ ไอ บี นั้นกักไว้ให้เราก่อนแล้วก็รอเราเป็นเดือนด้วยนะกับการการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยนะครับหลังจากนี้ต้องรอติดตามกันต่อกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับซึ่งก็ประกบคู่กันเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันตั้งแต่คู่แรกนะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมหรือว่าวันพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์พบกับเซอร์เบียและก็ไทยเราพบกับญี่ปุ่นส่วนวันที่หนึ่งกันยายนนะครับก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาพบกับแคนาดาตุรกีพบกับสโลวีเนียและก็วันที่สามสิบสิงหาก็จะเป็นอิตาลีพบกับเยอรมันโปแลนด์พบกับเบลเยียมสามสิบเอ็ดเนี่ยเป็นบราซิลโดมินิกันและก็จีนกับฝรั่งเศสประกบคู่กันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดสาวไทยเราพลิกล็อกเอาชนะญี่ปุ่นได้แม่มันจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กระหึ่มโลกเลยนะครับแล้วยิ่งไปรอบแปดทีมเนี่ยเจอใครก็ได้นะผมคิดว่าเราเจอใครก็ได้เจอเนเธอร์แลนด์อีกครั้งก็ได้หรือแม้แต่เจอเซอร์เบียเราก็ไม่กลัวซึ่งก็ต้องรออัปเดตให้กำลังใจสาวไทยกันด้วยนะครับตอนนี้ตั๋วหมดแล้วต้องชมผ่านหน้าจอทีวีเท่านั้นถ้าเกิดว่าใครกดไม่ทันมาดูย้อนหลังกับการวิเคราะห์จัดหนักจัดเต็มของช่องเซียนสนามเราได้เลยและในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย